สวัสดีครับ สวัสดีตอนกลางคืนอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศเรือกำลังจะออกนะฮะ พามาดูเรือลำนี้ กำลังจะออกแล้วครับ เพราะว่าจบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ เครนจบงานกำลังยกบูมฮะ ส่วนด้านเรือก็ เซ็ตเครื่องเตรียมเครื่องอยู่นะครับ เครื่องให้พร้อม ด้านนอก ตรงนี้มีเรือ ทักนะฮะ เรือทักหรือว่าเรือลากจูง ในร่องน้ำครับ เดี๋ยวมาคล้องเชือกครับ ดูขนาดจากตรงนี้เรือเล็กๆนะครับ แล้วดูขนาดจากคน โอ้โห กำลังแรงม้านี่ถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับเรือลำแค่นี้ เดี๋ยวมาแนบชิดท้ายนะครับ เพื่อที่จะโยนเชือก ขึ้นเชือกตรงท้ายเพื่อที่จะดึงออกฮะ มีสองลำนะครับ หัวหนึ่งลำ แล้วก็ท้ายอีกหนึ่งลำ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ ส่วนบนเรือบรรทุก เอ่อเรือใหญ่ข้างบนนะครับ ก็จะมี นำร่องคอยอยู่ข้างบนนะครับ นำร่องหรือว่าผู้การนะครับ ขึ้นเรืออยู่ ให้คำสั่ง ให้กับเรือทักแล้วก็ นายท่าที่อยู่ บนบกนะครับ ลูกเรือข้างบนก็เตรียมความพร้อมครับ ส่วนเชือกที่ใช้สำหรับยึดเรือหรือว่าโยงเรือนะครับ ก็เป็นเชือก พิเศษนะครับ เพราะว่า เชือกแต่ละเส้นก็มีขนาดความใหญ่เท่าขาของคน เลยนะครับ เพราะว่าต้อง ใช้ ยึด เรือทั้งหัวท้ายเพื่อให้แนบชิดอยู่กับท่าเวลา ทำเรือนะครับ หัวก็ห้าประมาณ สี่ถึงห้า เส้นนะครับ แล้วก็ท้ายอีกก็ สี่ถึงห้า เส้นครับ ก็มีความก็คงจะเป็นเชือกที่สั่งทำพิเศษครับ มีความเหนียว และทนมากครับ เพราะว่าต้องทนกับสภาพอากาศ ฝนร้อนแดดออก ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ เพราะว่า มีเรือหลายลำหลายท่าที่เข้าเทียบเลย ตอนนี้เชือกท้ายเริ่มหย่อนแล้วนะครับ หนึ่งเส้น นายท่าก็พร้อมที่จะปลดแล้วครับ เพราะว่ามีให้สัญญาณหย่อนเชือกมาแล้วครับ นี้เชือกท้ายเรือก็ปลดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเชือกข้างอีกหนึ่งเส้น แล้วก็เชือกที่ผูกกับ เรือทักก็คล้องเรียบร้อยแล้วครับเรือทัก ตอนนี้ก็ ถอยหลัง ไปอยู่กลางร่องน้ำเตรียม สแตนบายที่จะดึงนะครับ นี่ก็ต้องรอคาดว่าน่าจะคงรอคำสั่งจาก ผู้การหรือว่านำร่องที่อยู่บนเรือนะครับว่าให้ดึงได้ตอนไหนนะฮะ สังเกตไหมครับเห็นออกค่อยๆดึงออกจากท่าเทียบเรือนะฮะ เพราะว่ามีเรือทัก ตรงโน้นหนึ่งลำนะครับหัวหนึ่งลำ แล้วก็ลำนี้อีกหนึ่งลำนะครับท้ายดึงพร้อมๆกันครับ หัวกับท้ายเรือ ค่อยๆ ออกจากท่าเทียบนะครับเพราะว่าเป็นเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง เป็นอย่างมากนะครับ ที่บอกเพื่อนๆทุกครั้งเลยครับว่า เรือทุกลำที่เข้ามาตามร่องน้ำของแต่ละประเทศนะครับก็ต้องมี นำร่องนะครับ ขึ้นประกบเรือ ทุกลำเพราะว่า ความชำนาญงานในแต่ละร่องน้ำของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าเรือ จะมีระบบเรดาร์หรือว่าระบบ นำทางที่แม่นยำก็ตามนะครับ อันนี้ก็อธิบายตามที่ศึกษามาแล้วก็เข้าใจนะครับเพื่อนๆผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ดูแค่ภาพบรรยากาศประกอบนะครับเพราะว่า ถ้ามาหาเนื้อหาความสาระความรู้จริงๆก็แนะนำไปช่องอื่นดีกว่านะครับ แต่ถ้าเข้ามารับชมเพื่อความเพลิดเพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุน ช่องน้อยๆช่องนี้ครับ เดี๋ยวรอ เดินเครื่องนะครับ เริ่มที่จะ เดินเครื่อง ไปยัง พอร์ตต่อไปหรือว่าออกไปยังต่างประเทศต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าไปที่ไหนต่อนะครับพอดีว่าเรือมาจอดอยู่ที่ท่าข้างๆนะครับ ใกล้จะออกก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม เอาไว้พบกันลำหน้าครับ ถ้ามีลำไหนเข้ามาต่อ หรือว่ามีเรือแปลกๆนะครับ สวยๆ หรือว่าลำใหญ่ๆ เข้ามาอีกจะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม